ครับสวัสดีแฟนๆเปสอีฟุตบอลเปสกันด้วยนะครับด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว การเล่นแผนหน้าคู่นะฮะ โค้ชที่ผมใช้ก็จะเป็น JARABE LAPORTA นะครับ เรามาดูรายละเอียด การเล่นของโค้ชคนนี้กันครับ สไตล์การสไตล์เกมบุกนะก็จะเป็นการขึ้นเกม ตรงกลางนะครับทำเกมรุกขึ้นตรงกลาง เวลาเกมรับเนี่ยก็จะเป็น รับ ตรงกลางครับ สไตล์การรับก็ไม่ต่างจาก เกมรุกเมื่อกี้นะครับ ขึ้นตรงกลาง รับตรงกลาง มาครับ เรามาดูนักเตะที่ผมใช้นะครับ กองหน้าจะเป็นหน้าคู่นะ รูเมริเก้ยืนเล่นกับอลิซานโดร เดลเปโลนะครับ ผมจะต้องใช้เดลเปโลมายืนฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อที่จะ เป็นตัวแทงบอลให้กับรูเมริเก้นะครับ ตัวที่คอย support ในเกมรุกตรงกลางสองคนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น รอซิเก้นะครับ หรืออาจจะเป็นเควินเดอบรอยนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายบอลที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ โอเคครับ เรามาดู การแข่งขันกันเลยครับว่า จะเป็นยังไง ที่ผมใช้โค้ช คนนี้นะครับ ไปที่ Open Challenge กันเลยนะฮะ อยากเจอ แรงสูงๆนะครับ เพราะว่าเวลาเจอแรงสูงทีไรคือแบบเล่นสนุกมากนะครับ เดี๋ยวขอปรับตัวสักนิดหนึ่ง โอเค ไปดูกันเลยครับ จะเจอ แรงเท่าไหร่ อยากเจอแรงสูงๆครับ พันสาม พันสี่ พันห้า พวกเนี้ย เวลาทำเกมคือพวกพวกแรงสูงๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเล่นเกมรุกค่อนข้างที่จะ โต้กลับเร็วนะครับ แล้วเวลาเขาเล่นเกมรุกกับเราเนี่ย เราก็จะเล่นเกมรุกกับเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะ เพราะ ขึ้นเกมค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นครองบอลนะครับ จะเจอแรงเท่าไหร่นะ โอเค เจอแรงพันหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ระหว่างที่ผมแข่งเนี่ยผมจะไม่จะไม่ขอพากย์นะครับ เพราะว่า ผมพากย์ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ยัง เป็นคลิปแรกของผมนะ ที่ผมรีวิวโค้ช เกมนะครับ ผมจะใช้นักเตะที่มีความฟิตนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ ลงมาเล่นก่อน เพราะว่า เวลาทำเกมขึ้นเกม เกมขึ้นเกมรับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีนะครับ สำหรับนักเตะที่มีความฟิต พวก A พวก B พวกเนี้ยครับ เดี๋ยวขอดู ทีมคู่แข่งก่อนว่าเขาเล่นแผนอะไรนะครับ เหมือนจะบุกขึ้นจากด้านข้าง โอเค มาดูกันเลย
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเมืองชลบุรีที่เคารพในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เทศกาลแห่งความสุขขอให้ทุกท่านเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขเดินทางใกล้ไกลให้ปลอดภัยทุกเส้นทางทั้งไปและกลับอย่าลืมนะครับเมาไม่ขับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังและดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพตนเองและคนรอบข้างออกนอกบ้านทุกครั้งให้สวมแมส
โอ้โห ตึงมากครับ ยิงไม่ได้เลย ยิงไม่เป็นประตูเลย หลุด อืม เรียบร้อย โอเคครับ ก็เอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงของรุมเมนิเก้นะครับ รู้สึกว่า แผนโค้ชคนนี้ที่ผมเจอเนี่ย จะเป็นสไตล์เดียวกันนะ ขึ้นตรงกลางแล้วก็รับตรงกลางนะครับ รู้สึกว่าจะตึงมากเลย โอเค ครับสำหรับรีวิวโค้ชคนนี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามา ดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ